สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของสาวๆวง H1-KEY นั่นเอง ในตอนนี้นะครับ H1-KEY เนี่ยได้มีการปล่อยรูปกลุ่มออกมาอีกหนึ่งรูปแล้วเป็นรูปรวมนะครับสำหรับ4สาวจาก H1-KEY กับอัลบั้มใหม่ Run นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ปล่อยมานะครับก็ทำให้แฟนคลับหลายๆคนเนี่ยเห็นถึงความสดใสของสาวนักกีฬาทั้ง 4 คนแฟนๆเนี่ยก็ชื่นชมนะครับว่าการกลับมาครั้งนี้ของ H1-KEY นั้นดูมีความสดใสมากขึ้นกว่าเดิม มีออร่ามากมายขึ้นกว่าเดิมเลย และที่สำคัญนะครับสมาชิกใหม่ของวงอย่าง HWISEO เนี่ยเข้ามาเติมเต็มความสดใสให้กับวงได้ดีมากๆทำให้แฟนๆหลายๆคนนั้นเนี่ยชื่นชอบ H1-KEY เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยแบบเยอะมากๆเลยจริงๆนะครับรวมไปถึงการคัมแบ็กครั้งนี้เนี่ยแฟนๆก็คาดหวังกันมากๆเลยว่าสาวๆ H1-KEY นั้นจะปล่อยเพลงมาในคอนเซปต์รูปแบบไหนจะเป็นเพลงที่มีจังหวะทำนองยังไงนะครับจากคอนเซปต์ของสาวนักกีฬาเนี่ยก็จะทำให้เห็นนะครับในเพลงแรกเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าเป็นเพลงที่ฟังง่าย ฟังสบายมีดนตรีมีท่อนที่ติดหูเหมือนกัน แต่ว่ายังขาดเสน่ห์ไปหน่อยนึงสำหรับการคัมแบ็กครั้งนี้เนี่ยแฟนๆก็อยากให้ทางค่ายนั้นจัดเพลงดีๆมาให้สาวๆสักหนึ่งเพลงนะครับถ้าหากว่าได้รับเพลงที่ดีเพลงที่ปังเนี่ยการที่จะดังเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลย เพราะว่าหลายๆคนในตอนนี้นั้นพร้อมที่จะ support และก็สนับสนุน H1-KEY กันอย่างเต็มที่แล้ว ในตอนนี้เองนะครับนอกจากจะมีรูปคอนเซปต์รวมกลุ่มของสาวๆทั้ง 4 คนมาก็ยังมีรายละเอียดของอัลบั้มเพิ่มเติมออกมาให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้ติดตามก่อนที่จะตัดสินใจสั่งซื้อสั่งพรีออเดอร์กันด้วย ซึ่งในอัลบั้มครั้งนี้นะครับก็ขายประมาณราคาอยู่ที่ 500 กว่าบาท แล้วก็มีหน้าปกพร้อมกับของต่างๆในอัลบั้มนั้นที่น่าสนใจมากๆ แถมยังมีเพลงพิเศษที่อยู่ในเวอร์ชัน CD เท่านั้นนะครับ ใครที่อยากฟังเพลงนี้ก็ต้องสั่งซื้ออัลบั้มมานะครับ เพราะว่าเป็นเพลงพิเศษที่ H1-KEY นั้นเนี่ยตั้งใจมอบให้กับแฟนคลับของเธอหรือว่าไมคีนั่นเองสำหรับ H1-KEY ในตอนนี้นะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยบอกว่าอยากจะเห็น H1-KEY กับการแสดงบนเวทีในรูปแบบของสมาชิกทั้ง 4 คนแล้วพร้อมกับสมาชิกใหม่ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเสน่ห์ของแต่ละคนนั้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมามากมายขนาดไหน และคุณภาพในการแสดงของพวกเธอนั้นเนี่ยจะเพิ่มเติมขึ้นมามากกว่าเดิมไหมเพราะว่าด้วยโปรไฟล์ของทั้ง 4 คนในตอนนี้นะครับมีทั้งคนที่เคยเป็นเด็กฝึกหรือว่าเป็น trainee จากค่ายดังๆบิ๊กใหญ่ทั้งนั้นเลยแฟนๆเนี่ยอยากเห็นมากแล้วว่าการ train ของพวกเธอนั้นที่ผ่านมาจะส่งให้ความสามารถของพวกเธอแต่ละคนนั้นเนี่ยโดดเด่นขนาดไหนเมื่ออยู่บนเวทีเรียกได้ว่าการคัมแบ็กครั้งนี้ของ H1-KEY นั้นเนี่ยแฟนๆหลายๆคนตั้งความคาดหวังไว้มากกว่าการเดบิวต์ของพวกเธออีกด้วยซ้ำนะครับโดยเฉพาะแฟนๆหลายๆคนเลยที่ในตอนแรกนั้นเนี่ยไม่ได้ติดตาม H1-KEY มาแต่พอมีการประกาศเพิ่มสมาชิกเข้ามานะครับก็อยากที่จะติดตามวงนี้แต่ว่าอยากรอดูการคัมแบ็กครั้งนี้ก่อนว่าเพลงและก็เสน่ห์ของสาวๆนั้นเนี่ยจะสามารถตกพวกเขาเหล่านั้นเข้าด้อมได้หรือเปล่านะครับถ้าหากว่าสาวๆนั้นสามารถทำได้จริงๆเนี่ยเชื่อเลยนะครับว่ากระแสความปังของวงและที่สำคัญนั้นฐานแฟนคลับเนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนยังไงก็มารอลุ้นแล้วก็มารอดู สาวๆในการแสดงบนเวทีรวมไปถึงเพลงในการคัมแบ็กครั้งนี้กันนะครับถ้าหากใครเนี่ยที่อยากติดตาม H1-KEY หรือว่าติดตาม H1-KEY อยู่แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับที่ H1-KEY นั้นปล่อยรูปคอนเซปต์4สาวออกมารวมไปถึงรายละเอียดของอัลบั้มแล้วก็ความสดใสความน่ารักที่ชาวเน็ตบอกกันว่ามีสมาชิกคนใหม่เพิ่มเข้ามาอย่าง HWISEO นั้นทำให้ความสมดุลในวงความน่ารักความสดใสในวงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมมากๆและก็น่าติดตามขึ้นกว่าเดิมมากๆไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับ H1-KEY นั้นเนี่ยก็จะมีการคัมแบ็กนะครับอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เดบิวต์มาในเพลงที่มีชื่อว่า ATHLETIC Girl และก็หลังจากนี้นะครับสมาชิกเนี่ยก็มีเพิ่มเข้ามาใหม่1คนด้วยหลังจากที่สมาชิกเดิมในวงนั้นนะครับมีการประกาศถอนตัวออกไปในตอนนี้นะครับ H1-KEY ก็มีสมาชิก4คนก็คือ Seoi Riina เยลแล้วก็สมาชิกใหม่อีกคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือ HWISEO นั่นเอง H1-KEY ก็จะมีการคัมแบ็กนะครับกับอัลบั้ม Maxi Single ที่มีชื่อว่า Run นั่นเองกำหนดการในการวางจำหน่ายแล้วก็วันคัมแบ็กอย่างเป็นทางการนะครับนั่นก็คือวันที่ 6 กรกฎาคมนี้ปล่อยเพลงแล้วก็ MV พร้อมกันเลยในวันที่ 6 กรกฎาคมเวลาประมาณ 6 โมงเย็นของทางเกาหลีหรือว่าประมาณ 4 โมงเย็นของทางประเทศไทยนั่นเองนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ H1-KEY หรือว่าอยากติดตามการคัมแบ็กครั้งนี้ของสาวๆ H1-KEY สามารถติดตามรอกันได้เลยในวันที่ 6 กรกฎาคมนี้เวลา 4 โมงเย็นของไทยนะครับแล้วก็มารอติดตามเป็นกำลังใจให้กับ H1-KEY กันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้OMK KPOP นั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ใครมีความคิดเห็นยังไงคาดหวังกับการคัมแบ็กครั้งนี้ของ H1-KEY มากน้อยขนาดไหนมาคอมเมนต์เมาส์มอยกันได้เลยที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราพร้อมกับกดติดตามกด Subscribe และก็ต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆจะได้เข้ามาฟังกันคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับอันยอง